Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและชนิดผง
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคนต้องใช้ไหวพริบนะครับจากการใบ้เพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะต้องมีอะไรที่มากระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยนะครับรู้สึกว่าสมองมันผ่อนคลายแล้วตื่นขึ้นมาเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมใบ้คนละคำ ก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้บาริสต้าส่วนตัวของผมเนี่ยครับมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านเลยเพราะฉะนั้นบาริสต้าออกมาเสิร์ฟทุกคนเลยเชิญครับเชิญทุกคนจะได้ดื่มเนี่ยนะครับก็คืออาราบัสชิลครับนั่นเองเป็นกาแฟดริปพร้อมดื่มบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยนะครับสัมผัสนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยครับผมที่สำคัญเขาใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ 100% จากประเทศบราซิลเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งกาแฟเลยนะครับผมซึ่งจะมีให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกันนะครับทั้งเอสเปรสโซ่ลาเต้มอคค่าและ อันนี้คาราเมลมาคิอาโต้ที่ผมโปรดปรานมากๆอันนี้อร่อยมากๆที่อยู่ในมือผมนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็เชิญดื่มกันได้เลยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนนะครับผมก็เต็มที่ได้เลยนะ
face shield ครับ
Face shield ด้วยค่ะ
Shield
เนี่ย บางคนนั้นเหนื่อยจนแบบไปถึงอีกเลเวลนึงแล้ว
เลเวลนี้แล้ว
เหนื่อย
ต้องขอบอกเลยนะว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากๆอะ
ไม่คุณพูดเหมือนจะไม่เรื่องจริงผมขอลองดูบ้างผมลองดูบ้าง
เอาละเขาเล่นอีกแล้ว
พรุ่งนี้ไปไหนบ้าง พรุ่งนี้ไปไหนบ้างพรุ่งนี้ทำอะไรไหม
พรุ่งนี้ทำงาน
ไม่แล้วพี่จะกินกาแฟพี่คลายเล้งก่อนไหมอ่ะ
ไหนลองดู
พ่อไอFM 99ที่พ่อจัดเลยนะ
สปอยแหละ
ฟังอยู่วันนั้นฟังอยู่
จะมีใครห้ามกูอีกไหมจะมีใครห้ามกูอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วใบ้คนละคำเนี่ยทีมของคุณว่านได้เล่นก่อนนะฮะ
ครับ
คุณพร้อมหรือยังคุณจะเลือกใครมาเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้แล้วตอบ
ใครอยากจะตอบโอ๊ตปราโมทย์ครับ ไป
โอ๊ตปราโมทย์เป็นคนตอบครับเชิญ
อ๋อเลย
ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหว
แล้วไม่
เดินไปมองเขาอีกแล้วนี่ไงเนี่ยสิงจริงๆ
คนละเก่าก็แบบนี้แหละครับคนละเก่าก็แบบนี้แหละครับ
ถ้าจะไปมองเขาอะไปซื้อกระเป๋าให้คนนี้ทำไมอะ
แรงว่ะแรงว่ะแล้วเดี๋ยว
ร้องไห้แล้วนะ
ร้องไห้แล้ว
มันเจ็บตรงที่เธอเอามันเจ็บตรงที่เธอเอา
เพลงมาเพลงมาเพลงมา
โปรโมทเพลง
โหดจังเลย
ทำไมเวลาร้องไห้ต้องเป็นเพลงอีนี่ตลอด
พร้อมนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าคนแรกสำคัญมาก คนที่สองต้องสานต่อจากคนแรก และคนสุดท้ายนี่ประกบปิด พร้อมนะ ใบคนละคำของพวกคุณ พร้อมแล้ว เริ่ม
ไป
มีด
สับ
หมู
อีโต้
ห่วง
ทราย
หมุน
ฮูลาฮุป
ฮูลาฮูป
สูง
วัด
หมุน
ชิงช้า สวรรค์
โอเคคำต่อไปเลย
ร้อน
เลว
มึง
หม้อ
กระทะทองแดง
หิ้ว
ใส่
ปิ่นโต
ปิ่นโต
น้ำอัดลม
โซดา อย่ารีบ
รีบเหรอรีบ
ทุ่ม
เฮ้ย
ซูโม่
ซูโม่
ใต้
น้ำ
ดำ
ดู
กิ่ง
ปะการัง
ล่า
สัตว์
ในพราน
เมาคลี ต่อ
บิน
อะไรวะเล็ก
หมุน
ลูกข่าง
เฮลิคอปเตอร์ หมดเวลา ดีมากเฮ้ยคุณทำได้ดีเฮ้ยจริงๆเพราะว่าจริงๆมันหลายคำที่แบบยากมาก
ลูกข่างบินไปไหนเอาก่อนลูกข่างบินไปไหนเอาก่อน
ก็หมุนไงหมุนเล็ก
อ่ะทีมของพวกคุณนะครับทำได้ดีมากนะครับได้ไปทั้งหมด6คำคูณ2นะครับ12บวกกับ12นะครับนำไปก่อน24คะแนน คราวนี้ก็มาถึงทีมนี้บ้างแล้วทีมนี้จะเลือกใครครับหัวหน้าทีมคุณแพทครับ
เมื่อกี้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าพี่นิวน่าจะเป็นคนที่ตอบได้ดีที่สุด
เกลียดหน้าคนนี้มาก
ผมทีมเดียวกับเขาผมยังเกลียดเลยครับพี่
รอยหน้ารอยตาไม่น่าโตได้ขนาดนี้นะเราเนี่ย
มั่นใจ
มาด้วยใจถ้าอย่างนั้นคุณนิวเชิญเข้าประจำที่เลยครับอยู่ฝั่งนี้ที่เหลือ3คนเลือกกันเลยครับคน1คน2คน3คุณจะได้มากกว่าเขาหรือเปล่าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ดื่ม
น้าเค็ม
น้ำปลา
น้ำปลา
ปู
ยม
แหลม
ปีน
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว
กา
นม
หวาน
แฟ
แม็ก
อาราบัส
โอ้โห
คาราเมลคาราเมลนิดเดียวคำว่าคาราเมล
ผมได้แล้วอาราบัสผมได้แล้ว
ไปต่อ
เรียก
ฮะฮะ
เรียกแมวกวัก
เออ
เฮ้ย
นางกวัก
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 เอาดิ
จิบเบ้าจิบเบ้า
ไมเคิลแจ็คสัน
ได้เลยเร็วเร็ว
สูง
สูง
ฟู
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนต่อได้ต่อแพทต่อ
ร้อน
ปูจูอะไร
สูงปูร้อน
จิจิ
ปุ่น
ฟูจิ
โอ้ย
เขาไฟ
ภูเขาไฟ
เอาเร็ว
เขาไฟ
หู
เจ็บ
เตา
เหม็น
ขาว
รักแร้
สารส้มสารส้มสารส้มไม่ถูกรักแล้วหมดเวลา โอ้โห
นี่บอกว่าทาย
ทีนี้ไปลำบากเอาไม่ได้ยากคำอ่ะง่ายกว่าทีมผมเยอะเลยแต่เพื่อนร่วมทีมอ่ะโง่แต่เพื่อนร่วมทีมอ่ะโง่
ถ้าผมอยู่ตรงนี้นะผมตอบไม่ทุกคำเลย
หมดลูก ใบมา
เอาแล้ว
ชัก
หมดลูก
นี่ไง
เห็นป่ะ โอ้โหเพื่อนรู้อยู่แล้ว
สุดยอดว่ะ
ได้ไปแค่3ข้อนะครับคูณ2เท่ากับ6บวกไป12นะครับตามอยู่18 ต่อ 24
เดียว
เพราะฉะนั้นเกมนี้ทีมนี้ชนะไปได้ไป6นะครับผมมีของรางวัลสำหรับทีมชนะนะครับเดี๋ยวเอากลับบ้านกันเลยเอาของออกมาให้เขา หมดนี่ นี่คือกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มนะครับขอมอบให้ทีมนี้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวไปแบ่งกันได้เลย ส่วนทีมที่แพ้ไม่ต้องกลัวผมมี gift set มาเหมือนกันนะครับเอากาแฟอาราบัสชิลครับมามอบให้กับทีมแพ้เหมือนกันออกมา อันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปให้เลยนะครับขอมอบไปทั้งสองทีมครับขอบคุณมากครับจัสตินครับเอาไปเก็บได้เลย เอาล่ะเกมสุดท้ายต้องตัดสินแล้วนะฮะตอนแรกเลือกมาหลายเกมมากเกมนู้นเกมนี้สุดท้ายพอหันไปมองคุณป๊อปมา
อีกแล้ว
อีเมโลดี้ดีกว่า
ถนัดดิถนัดเลยดิ
ประวัติศาสตร์ของที่นี่คือผมนี่รูปนั้นคือรูป
เฮ้ย
นี่อีเมโลดี้
อันนี้เหรอ
คือตอบได้สูงสุดเลย
ตอบไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลย
คุณลองนึกดู
ใบไม่ได้เลยดีกว่า
เขาใบไม่ได้เลยเขาหัวเราะอยู่คนเดียวนะฮะทีมงานเราก็ถ่ายรูปไว้อันนี้เป็นภาพที่เก็บไว้ส่วนภาพนี้ข้างๆคือภาพตอนทำบุญบ้านแล้วก็สัมภเวสีมา ลงกิน แจ๊ด นะฮะ เดี๋ยวดูครับอีเมโลดี้จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมใบ้คนละคำนะคะสำหรับเกมนี้คือไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ สงสารพี่แพทมากเลยค่ะ คือแบบพี่แจ็ค <laughs> ช่วยใบ้มาก ช่วยใบ้อย่างอื่นนะคะที่แบบ <laughs> มันไม่ใช่คำตอบสู้ๆนะคะพี่แพท